สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังรายการวิริโยมีเรื่องเล่าทุกท่าน วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่า ในป่าดงพงพีของเมืองไทย มานำเสนออีกแล้วนะครับ เรื่องเสือโคร่งในสวนยาง ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ ค่ำคืนอันดึกสงัด พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวลอยอยู่บนท้องฟ้า ส่องแสงสลัวสลัวลงมาที่สวนยางใหญ่ เสียงดีดดิ่งเรไร ดังแข่งกับเสียงกบเขียดตามร่องน้ำ ชวนให้บรรยากาศวังเวงแปลกๆชอบกล พี่ปัน เอาลูกมาด้วยแบบนี้มันจะดีหรือพี่ คำแพงเมียสาวพูดเสียงเบาๆ พลางอุ้มลูกน้อยวัยขวบหนึ่งแนบอกไว้แน่น มันดึกแล้วฉันกลัว ยิ่งในป่าในดงแบบนี้ด้วย ฉันใจคอไม่ดีเลย คำปันหนุ่มวัยสามสิบต้นๆเหงื่อซึมเต็มใบหน้า ถือมีดกรีดยางพร้อมตะเกียงเจ้าพายุ และปืนลูกซองกระบอกเก่าสะพายไว้ด้านหลัง เขาเดินส่ายหน้าเบาๆพลางถอนหายใจ จะให้ทำอย่างไรล่ะคำแพง ก็เราออกมากรีดยาง ลูกก็ไม่มีใครดูแล ก็ต้องพามาด้วยกันแบบนี้แหละ ถ้าไว้ที่บ้านมันก็อันตรายไปกันใหญ่ แต่คืนนี้มันดูแปลกๆนะพี่ปัน ฉันกลัวว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะ คำแพงเอ่ยขึ้น พลางกวาดสายตามองไปรอบๆป่าที่มืดครึ้ม มีเพียงแสงตะเกียงเจ้าพายุ ที่ส่องแสงสว่างนำทางเท่านั้น ก็ป่ายามดึกมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ ยิ่งดึกมันก็ยิ่งเงียบ ฟังดีๆนะคำแพง ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เองและลูก พี่จะปกป้องดูแลเอง มีพี่อยู่ทั้งคนจะไปกลัวอะไร คำแพงกัดริมฝีปากกอดลูกไว้แน่น ลูกน้อยนอนหลับตาอย่างสนิท ไม่รู้เรื่องรู้ราว แต่เสียงหมาเห่าหอนดังมาจากหมู่บ้านไกลๆ ยิ่งทำให้คำแพงใจคอไม่ค่อยดี พี่ปัน ฉันได้ยินมาว่า มีคนเห็นเสือแถวนี้นะเมื่อหลายวันก่อน มันจะอันตรายกับเราไหม คำปันพูดไปหยุดครู่หนึ่ง หันมามองคำแพงด้วยสายตาจริงจัง ข่าวลือมันก็คือข่าวลือไม่ต้องไปคิดมาก ถ้าเสือมันมีอยู่จริง พี่ก็มีปืนแต่อย่าเผลอก็แล้วกัน อย่าปล่อยให้ลูกห่างตัวเข้าใจไหม คำแพงพยักหน้าอย่างช้าๆ แต่ความกลัวในใจของคำแพงนั้น ใจว่าจะหายลงไปได้ ความเงียบในป่า ยิ่งทำให้ทุกเสียงรอบๆดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเสียงใบไม้ไหว เสียงนกกลางคืนบินผ่านหัว และเสียงตะเกียงเจ้าพายุที่สั่นเบาๆเวลาลมพัดมาแรงๆ ทั้งคู่ เริ่มลงมือกรีดยาง ตะเกียงส่องแสงสว่างลอดผ่านลำต้นยางที่สูงเรียงราย เงาของลำต้นทอดยาวไปตามพื้นดิน เหมือนเงาคนที่ยืนเฝ้าอยู่เต็มสวนไปหมด คำปันเดินไปกรีดยางทีละตอน หันหลังให้กับความมืด โดยไม่ทันระวังว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่จากไพรลึกด้านหลังของพวกเขาทั้งสอง หลังจากกรีดยางได้แค่ไม่กี่ตอน คำแพงก็กวาดสายตาไปรอบๆอย่างหวาดระแวง ความมืดในป่าทำให้ทุกอย่างน่ากลัวขึ้นกว่าเดิม เสียงจิ้งหรีดใดๆดังระงม แต่ยิ่งฟังยิ่งขนลุก ทันใดนั่นเอง สายตาของเธอก็ไปสะดุดเข้ากับร่องรอยอะไรบางอย่างที่พื้นดินตรงทางเดิน ใกล้กับร่องน้ำเล็กๆที่เต็มไปด้วยโคลนดิน เธอรีบก้มลงไปดูแล้วก็ตาเบิกกว้าง พี่ปันมานี่เร็ว ดูนี่สิ นี่มันรอยเท้าอะไรกัน คำปันได้ยินเสียงคำแพงก็รีบเดินเข้ามาใกล้ทันที เขามองตรงไปที่คำแพงชี้ให้ดู รอยเท้าขนาดใหญ่ฝังลึกลงไปในโคลน คำปันกำลังคิดว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของสัตว์อะไรบางอย่าง คล้ายๆกับรอยเท้าเสือ นี่มันรอยเท้าเสือนี่หว่า เขาพูดเสียงหนักแน่น คำแพงหน้าเสียขึ้นทันที รีบอุ้มลูกแนบอกแน่น เสือจริงๆเหรอพี่ปัน โอ้ยฉันว่าล่ะ มันต้องวนเวียนอยู่แถวนี้แน่ๆ และพวกเราจะทำอย่างไรกันดี คำปันใช้ไฟตะเกียงส่องตามรอยเท้านั้น ว่ามันไปทางไหน เห็นมันเดินหายลับเข้าไปทางพงหญ้าข้างหน้า เขานิ่งคิดแล้วก็พึมพำเบาๆ รอยเท้านี้มันยังใหม่อยู่เลย ดูเหมือนว่ามันจะเพิ่งผ่านไปไม่นานนี้เอง คำแพงตัวสั่นรีบพูดทั้งน้ำตา งั้นเรารีบกลับบ้านกันเถอะพี่ปัน ฉันไม่อยากเสี่ยง ลูกเราก็ยังเล็กอยู่ด้วย ถ้าเสือโผล่เข้ามาเราจะทำอย่างไรกัน คำปันหันไปมองหน้าคำแพงและลูกน้อย ใจเขาก็กลัวๆอยู่เหมือนกันแต่ก็พยายามข่มไว้ ไม่อยากให้คำแพงเห็น ว่าเขาก็กำลังกลัวอยู่เหมือนกันในขณะนี้ ใจะเย็นๆไว้ก่อนนะคำแพง ถ้าเราเลิกกรีดยางในค่ำคืนนี้ พรุ่งนี้บ้านเราก็ไม่มีเงิน ข้าวของก็ต้องซื้อให้ลูกอีกไหนจะค่านม เอาเถอะหนาคำแพง เรากรีดยางอีกไม่กี่ตอนแล้วค่อยว่ากัน คำแพงส่ายหน้าถี่รัวน้ำเสียงสั่นๆเงินมันสำคัญก็จริง แต่ชีวิตมันก็สำคัญกว่านะพี่ปัน ฉันว่าเรากลับกันเถอะตอนนี้เลย บรรยากาศรอบตัวตอนนี้เริ่มตึงเครียด เหมือนต้นไม้สูงเรียงราย กำลังฟังการถกเถียงของสองผัวเมียอยู่ในตอนนี้ ลูกน้อยในอ้อมแขนของคำแพง ยังไม่รู้เรื่องอะไรเอาแต่นอนหลับอย่างไร้เดียงสา คำแพงอุ้มลูกน้อยแนบอก เดินตามคำปันอยู่ไม่ห่าง เธอหันซ้ายหันขวาเหมือนกลัวว่าไอ้เสือตัวนั้นจะโผล่ออกมาจากทุกทิศทุกทาง พี่ปัน ทำไมคืนนี้มันเงียบแปลกๆนะ ปกติเสียงหมาหมู่บ้านข้างๆ พอมันเห็นไฟตะเกียงของพวกเราพวกมันก็จะพากันมาเห่าพวกเรากันระงมเลย แต่ทำไมวันนี้มันแปลกๆนะ คำปันขมวดคิ้ว หยุดยืนฟังอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พึมพำว่า เออจริงว่ะ ปกติพวกหมาหมู่บ้านข้างๆมันจะยังเห่าพวกเราอยู่เรื่อยๆ แต่ค่ำคืนนี้มันเงียบจริงๆ พี่ก็ไม่ทันได้สังเกต ดูท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้วล่ะคำแพง ทันใดนั้นเอง เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบ ดังขึ้นจากพงหญ้าด้านข้าง ทั้งคู่สะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นแรงแทบหลุดออกจากอก คำแพงรีบหันไปกอดลูกแน่นจนเด็กน้อยสะดุ้งตื่นร้องไห้ พี่ปัน ได้ยินอะไรไหมน่ะ เสียงเหมือนตัวอะไรสักอย่างที่ดังมาจากพงหญ้าตรงนั้น คำแพงถามสามีของเธอด้วยเสียงสั่นๆได้ยินชัดเลย พี่ว่ามันชักจะยังไงยังไงแล้วนะ คำปันตอบสั้นๆ เขารีบยกปืนลูกซองขึ้นประทับบ่า สอดสายสายตาจ้องมองไปยังความมืด ที่อยู่ในพงหญ้าที่ไหววูบวาบอยู่ตรงหน้านั้น เหมือนมีตัวอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ เสียงคำรามเบาๆก็ดังขึ้นมา ฟังดูแล้วเสียงมันคล้ายกับเสียงของเสือโคร่ง น่าจะมีขนาดใหญ่ไม่ใช่น้อย ขนตามแขนของคนทั้งสองลุกชันขึ้นมาทันที อย่าให้มันเป็นเสือเลยนะ ถ้ามันเป็นจริงๆเราสามคนแย่แน่ๆ คำแพงพึมพำทั้งน้ำตา ใจะเย็นๆไว้ก่อนนะคำแพง ถ้ามันเป็นเสือจริงๆพี่มีปืน ถ้ามันเข้ามาพี่จะจัดการกับมันเอง และแล้วสายตาของพวกเขาก็ไปสะดุดเข้ากับสิ่งหนึ่ง ในความมืดมิด แสงตะเกียงเจ้าพายุสะท้อนกับดวงตาคู่หนึ่ง ที่สะท้อนกับแสงไฟ ส่งประกายวาวขึ้นมา สายตาคู่นั้นจ้องมองมาที่พวกเขาด้วยสายตาไม่กระพริบ ราวกับกำลังจ้องมองพวกเขา โดยไม่ละสายตานั่นเอง คำปันกลืนน้ำลายเงือกใหญ่อย่างฝืดคอ มือสั่นแต่ยังพยายามทำใจดีสู้เสือ คำแพงถอยไปอยู่ข้างหลังพี่เดี๋ยวนี้กอดลูกไว้แน่นๆ คำแพงพยักหน้ารับ รีบถอยไปข้างหลังคำปันทั้งน้ำตา ขณะที่ดวงตาสีเหลืองคู่นั้น ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที เงาดำร่างใหญ่โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ มันคือเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวขนาดใหญ่ ร่างกายกำยำเกินกว่าทั้งคู่เคยจินตนาการ มันเดินอาดๆอย่างช้าๆเข้ามา พร้อมส่งเสียงคำราม เหมือนจากข่มขวัญของคนทั้งสองในตอนนี้ ทั้งคำปันและคำแพง เมื่อเห็นเสือโคร่งตัวขนาดใหญ่ เท่าเกือบควายรุ่นรุนก็หน้าซีดเผือดลงมาทันที ไม่คาดคิดเลยว่า มันจะเป็นไปได้ตามที่ชาวบ้านเขาลือกัน ว่ามีเสือใหญ่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้จริงๆ คำปันไม่รอช้า ยกปืนขึ้นเล็งหายใจแรงด้วยความกลัว เอาเถอะ ถ้ามึงคิดจะเข้ามา จะฆ่ากูกับเมียและลูกของกู กูก็จะยิงมึงด้วยปืนกระบอกนี้เอง คำแพงพาลูกถอยไปอยู่ข้างหลังพี่เร็ว พี่จะยิงมัน อย่าให้มันเข้ามาใกล้พวกเรา คำปันตะโกนเสียงดัง ส่วนคำแพงนั้นกอดลูกเอาไว้แน่นน้ำตาคลอด้วยความตกใจ และตอนนี้เธอกำลังคิดว่าทั้งคำปันและลูกน้อย และเธอเองน่าจะไม่รอดจากเสือตัวนี้เป็นแน่ อย่าให้มันเข้ามาใกล้เรานะพี่ปันฉันกลัว ทันใดนั้นเสือโคร่งตัวใหญ่คำรามเสียงดังสนั่น ก่อนจะกระโจนพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ในจังหวะเดียวกัน เสียงปืนลูกซองของคำปันก็ยิงสวนออกไปทันที ไฟแลบวาบออกจากปลายกระบอกปืน เสือโคร่งตัวใหญ่สะดุ้งถอยหลังไปเล็กน้อย แต่มันไม่ยักใจล้มลง มันยิ่งคำรามดังสนั่นด้วยความโกรธแค้น เผยเห็นเขี้ยวอันแหลมคมน่ากลัว คำแพงกรีดร้องด้วยความตกใจ พี่ปันมันยังไม่ตายทำยังไงกันดี คำปันหน้าเคร่งเครียดตาเบิกกว้าง รีบหันไปบอกคำแพงว่า ถอยไปเร็ว ระวังมันจะกระโจนเข้าหาเราแล้ว มือไม้สั่นเหมือนเจ้าเขา แต่คำปันก็พยายามยัดลูกกระสุนใส่ปืนอย่างลนลาน เหงื่อแตกเต็มใบหน้า หัวใจเต้นแรงแทบจะทะลุออกจากอก ไอ้เสือร้ายไม่รอให้คำปันตั้งตัวได้ ตอนนี้มันเตรียมที่จะกระโจนเข้าใส่คำปันอีกครั้ง เสียงคำรามคลืดคลาดในลำคอและเสยกเคียว ดวงตาจ้องมองที่คำปันไม่ละสายตา ในจังหวะเดียวกัน กระสุนนัดที่สองก็ดังขึ้นเสียงสนั่นหวั่นไหว คราวนี้กระสุนพุ่งตรงเข้ากลางหน้าอกของเสือร้าย มันหยุดชะงัก ร่างใหญ่โตของมันงนเอ็นไปมา ก่อนจะล้มตึงลงกับพื้น จนฝุ่นฟุ้งกระจายและก็นอนแน่นิ่งไป คำแพงรีบวิ่งเข้ามาหาคำปัน กอดทั้งผัวและลูกน้อยเอาไว้แน่นน้ำตาไหลพราก เรารอดแล้วใช่ไหมพี่ปันเรารอดแล้ว คำปันยังยืนหอบหายใจแรงๆ สายตาจ้องมองไปที่ร่างเสือที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดิน เลือดสีแดงไหลนองเต็มพื้นกลิ่นคลาวคลุ้งไปทั่ว ทั้งสองคนยืนนิ่งหูอื้อจากเสียงปืนนั่นเอง ส่วนลูกน้อยนั้นยังคงร้องไม่หยุดเพราะอาการตกใจจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ คืนนี้พวกเขารู้ว่าแค่พลาดไปนิดเดียว มีหวังทั้งหมดโดนไอ้เสือร้ายตัวนี้ฆ่าตายแน่ๆเสียงหอบหายใจของคำปันดังแข่งกับเสียงหัวใจตัวเองดังไม่เป็นจังหวะ เขายังไม่วางปืนลง ดวงตายังจับจ้องไปที่ร่างของเสือใหญ่ ที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้า แสงตะเกียงส่องให้เห็นเลือดสีแดงไหลนองเต็มพื้นดิน เป็นคราวคุ้งไปทั่ว จนแทบจะอาเจียน คำแพง ยืนกอดลูกน้อยเอาไว้แน่น มันตายแล้วใช่ไหมพี่ปัน ใช่แล้วล่ะคำแพงมันตายแล้ว คำปันกัดฟันแน่นไม่ตอบในทันที แต่สายตายังไม่ไว้วางใจ เขารู้ดีว่าเสือไม่ใช่ที่ยิงแล้วจะนอนตายได้ง่ายๆ ถ้ามันยังมีลมหายใจเหลืออยู่ มันพร้อมจะเอาชีวิตเราได้ทุกเมื่อ ในจังหวะนั้นเอง ร่างเสือที่นอนแน่นิ่งก็ขยับตัวอีกครั้ง เงยหัวขึ้นอย่างช้าๆ ส่งเสียงคำรามเบาๆออกมา ดวงตาคมกริบจ้องมองตรงมาที่พวกเขา เสือร่างใหญ่พยายามจะลุกขึ้นอีกครั้ง แม้เลือดจะทะลักออกมาก็ตาม ในจังหวะเดียวกัน คำแพงหันไปเห็นพอดี ว่าไอ้เสือตัวนั้นกำลังจะลุกขึ้นเธอกรีดร้องด้วยเสียงดังลั่น พี่ปันดูนั่น เสือตัวนั้นยังไม่ตาย ถอยไปคำแพงอุ้มลูกถอยไปเร็วเดี๋ยวนี้ คำปันตะโกนลั่น คำปันไม่รอช้ารีบยัดกระสุนเข้ารังเพลิงอย่างรวดเร็ว เหงื่อไหลท่วมใบหน้าใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกมา แต่ไม่มีเวลาให้ลังเล เสือใหญ่พุ่งเข้ามาอีกครั้ง เสียงกิ่งไม้หักดังสนั่น ดวงตาสีแดงก่ำเหมือนปีศาจของมัน เริ่มแสดงถึงความโกรธแค้นเป็นอย่างมาก คำปันยกปืนขึ้นเล็งตรงกลางหน้าผากของมัน ร้องตะโกนออกมาสุดเสียง มึงนี่ตายยากตายเย็นจริงๆ กระสุนนัดนี้กูจะส่งมึงลงนรกเอง คำปันพูดก็ลั่นไกออกไปอีกครั้ง เสียงปืนดังสนั่นป่า ไฟเลียบวาบออกจากปลายกระบอกปืน ลูกกระสุนพุ่งเข้าใส่หน้าผากของมันเต็มๆ ครั้งนี้มันสะดุ้งเฮือก ก่อนจะล้มลงกระแทกพื้นอย่างแรง เสียงคำรามเฮือกสุดท้ายของมันออกมา แล้วก็ค่อยๆเงียบหายไปในที่สุด คำปันยังยืนเล็งปืนอยู่มือสั่นใจเต้นแรงไม่หยุด ร่างเสือแน่นิ่งไปแล้วในตอนนี้ ไม่มีเสียงใดๆของมันออกมา ไม่มีการขยับเขยื้อน คราวนี้มันสิ้นลมแน่แล้วจริงๆ คำแพงวิ่งเข้ามากอดคำปัน มันตายแล้วพี่ปัน คราวนี้มันตายแล้วจริงๆ คำปันยกมือลูบหัวเมียรักกับลูกน้อยเบาๆ จบเรื่องจบราวกันสักทีไอ้วายร้าย พวกเราสามคนเกือบเป็นอาหารของมันไปแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะพี่ปัน ที่พวกเรารอดตายมาได้ พี่ปันของคำแพงเก่งจริงๆ เอ็งก็ชมพี่เกินไปล่ะคำแพง พี่เองก็กลัวจนฉี่แทบราด แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะออกมาคลายความตึงเครียดลง เสียงลูกน้อยที่ร้องจ้าอยู่ในอ้อมกอดของคำแพง ยิ่งทำให้ทั้งสองสำนึกได้ว่า ถ้าเขาทั้งสองเป็นอะไรไป ลูกน้อยจะอยู่กับใคร ไม่น่าพาลูกมาลำบากด้วยเลย ป่าทั้งป่ากลับมาเงียบอีกครั้ง หลังเสียงปืนลูกซองนัดสุดท้ายเงียบหายไป คำปัน ยืนมองร่างเสือตัวนั้นเหงื่อท่วมตัว มือยังจับปืนแน่น ดวงตาจ้องไปที่เสือโคร่งใหญ่ที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น คำแพงเอ่ยเสียงสั่นว่า บอกแล้วว่าอย่าโลภมาก มันไม่คุ้มถ้าเสือมันกัดลูกเรา ฉันจะอยู่อย่างไร คำปันถอนหายใจยาว มองไปที่ร่างเสือตัวนั้นอีกครั้ง แล้วหันกลับมามองลูกในอ้อมอกของคำแพง เออ พี่เข้าใจแล้วล่ะคำแพง ตั้งแต่นี้ต่อไปพี่สัญญาว่า จะไม่เอาลูกกับเองมาอีกแล้ว เงินก็สำคัญแต่ชีวิตของเราสำคัญกว่าทุกอย่าง หลังจากนั้นคำปันก็พาลูกเมียเดินกลับออกจากสวนยาง ท่ามกลางความมืดที่ยังเงียบสงัด พอมาถึงหมู่บ้าน แสงไฟจากตะเกียงบ้านไกลๆก็สว่างขึ้น เพื่อนบ้านบางคนที่ตื่นมาดูก็ได้ยินเสียงปืนที่คำปันยิงเสือตัวนั้น ก็ออกมาถามกันเสียงดัง เป็นอะไรเหรอคำปัน เมื่อกี้ข้าได้ยินเสียงปืนหลายนัดข้านอนไม่หลับเลย คำปันตอบสั้นๆว่า เสือน่ะข้ายิงเสือเมื่อกี้มันเข้ามาเล่นงานพวกเรา ชาวบ้านตาเบิกกว้าง ฮือฮากันทันที บางคนบอกว่าโชคดีที่ยังรอดมาได้ บางคนส่ายหน้าแล้วก็พูดว่า ดีแล้ว ที่มันไม่ทันได้กัดใครตาย ไม่งั้นเรื่องใหญ่แน่ๆ คืนนั้นครอบครัวเล็กๆของคำปัน รอดตายกลับบ้านมาได้ ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผสมกับความโล่งอก เสียงเสือคำรามยังคงดังก้องอยู่ในหู และนี่ก็เป็นบทเรียนของเขาทั้งสอง นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ